เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
มาแต่งตัวสไตล์ปาโตนะครับมาเล่นหาช็อตแบบชิวๆละกันนะฮะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 แป๊บนึง หนึ่งโอเค ไม่ตาย นี่ไงสองโอ้โหโคตรจูบ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวปาโตชาวเซนโซชาว อาร์ เค ยู โอ ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีกเช่นเคยนะฮะทุกคนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแต่งตัวสไตล์ปาโตนะครับมาเล่นหาช็อตแบบชิวๆละกันนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะยิงได้หรือเปล่านะฮะทุกคนต่อให้มันจะได้สักคิวหรือสองคิวผมก็เอาไปลงอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะหาปืนโอเคได้ละโอเค ได้เป็นซองพกนะทุกคนแล้วทำไมไม่มีใครลงมากับเราเลยเนี่ยทุกคนดูนี่แบบโคตรเงียบเลยอ่ะแบบไม่มีการยงการยิงกันอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราจะฟาร์มให้อิ่มแล้วก็ไปยิงคนดีกว่าทุกคนไป ด้านหน้าผมรู้สึกว่าจะมีคนแล้วฟาร์มมาโคตรนานทุกคนเอ้ยนี่ไง ไม่โดน วืด วืดแล้วจะชุบเพื่อน ทำไม ล่ะเพื่อนโอเคหนึ่งหัว มาโอ้โหบวกกันน่าจะมันนะฝั่งนู้นทุกคนมาเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนโอ้โหมีแต่ snipe อ่ะทุกคนมีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมาอุ๊ยเจ็บแป๊บนึงสายแฮอะไรเราจะเล่น snipe ไม่ได้เราต้องเล่นแบบพวกซองกับปืนแบบนี้ ไม่โดน <laughs> เหมือนผมมายิงทิ้งเลยทุกคนโอ้โหมีรถมาแป๊บนึง นี่ไงมาละทุกคนรอ วางเป้ารอโอเค <laughs> โดนแล้วทุกคนมาออกมา ไม่โดน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 แป๊บนึงอย่าเพิ่งก่อนแล้วใครมันมาจะหลอยผมอีกแล้วเนี่ยโอเคซ้ำก่อนเลยละกันแป๊บนึงเออ ยังไม่ได้วอร์มเลยทุกคนโอเคมาเหมือนว่าจะมีคนมา โดนแต่ตัวทุกคนมันเล็งยากโอ้โห snipe ทุกคนเป็น snipe อ่ะทุกคนผมว่าผมไม่ได้ไปแน่เลย อุ๊ย โอ้โหแป๊บนึงผมต้องจัดการเขาดีกว่าทุกคนไหนๆก็ไม่ได้ช็อตแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบนอ่ะมัน เป้าไม่เป้าไม่ล็อกอ่ะทุกคนมันจะยิงยังไงล่ะทีนี้ทุกคน ออกมาเดี๋ยวเรารอเขาโผล่มากันนะฮะแล้วเราก็จะยิงตัวทิ้งเลยละกันโอเค <laughs> ยิงแล้วทุกคน อุ๊ยมีเพื่อน ไม่โดนทุกคนเดี๋ยวขอเก็บโอเคมีไอวอลให้เราอยู่นะฮะโอเคแล้วก็มียานิดๆหน่อยๆก็ถือว่า <laughs> คุ้มไปนะฮะ ไม่โดนโอ้โหแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอไปตั้งสติสัมมาปชัญญะก่อนเพราะว่ามีตัวข้างหลังเราด้วยนะฮะไปเราจะรีบร้อนไม่ได้โอเคตรงนี้มียานะฮะไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบวกเขากันเลยนะทุกคนเขาน่าจะซุปเพื่อนแล้วก็พันยาอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะย่องไปทางนู้นดีกว่าเพราะว่าทางนี้รู้สึกว่าเขาจะนั่งอยู่โอเคเราย่อง ย่อง ย่องไปย่องอย่าเพิ่งได้ยินเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ๊ยนี่ไงทุกคนเสียงเท้า เสียงเท้ามาว่ะเสียงเท้าเสียงเท้านี่ไง หนึ่งโอเค สอง หมดยังหมดที่สาม สามโอเค <laughs> หมดตีเฉยทุกคนมานี่ก็เป็นวิธีการหาช็อตผมนะฮะก็ต้องหาประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นช็อตที่ยิงได้สวยอยู่พอสมควรนะทุกคนมาน่าจะได้ต้นคลิปเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูคนบนพีคแล้วเราก็จะทำการรอดูวงต่อไปละกันฮะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าเพราะว่ามันมีใครไม่รู้วิ่งมาตรงนี้หนึ่งโอเคหนึ่งหัวแล้วนะฮะทุกคน ไม่โดน เอ้าไม่ตายโอ้โห ตึงว่ะทุกคน ไม่โดน หนึ่งโอเค สองโอเคหมดอ้าว ติดขาวอ่ะทุกคนจอดไม่สวยเลยโอเคช่างมันละกันเดี๋ยวเราปักธงให้ก่อนนะฮะเพราะว่าช่องผมไม่ใช่ช่องไฮไลท์ไงก็คือแบบยิงแค่นี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เทพมากแล้วนะสำหรับการลงมาตาเดียวแล้วก็ได้มาสองช็อตแบบนี้นะฮะทุกคน รู้สึกว่าวงจะบีบไปตรงที่หอนาฬิกาหรือโรงเก็บเครื่องบินตรงที่เราผ่านมานะฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเฮ้ยนี่ไงทุกคนมีคนมีคนหนึ่งคนแล้วก็ด้านบนสองโอเคเดี๋ยวเราขอยิงก่อน ไม่โดน ไม่โดนโอเคเอ้ย โห ในบ้าน โคโรโน่ทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวขอพันยาก่อนโหเอ้ยสายดันว่ะแป๊บนึงเพื่อนโหวงแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอแอบก่อนยาเราทุกคนยาเราจะไม่เป็นไรเรามีที่สูบซาอยู่นะทุกคนอือคือมันแบบปลอดภัยในประเทศไทยแล้วไงอันนั้นมันคนละใบกันใช่ไหมทุกคนมา โอเคหนึ่งหัว <laughs> มีแต่คนสนเข้าวงอ่ะแต่เราไม่เป็นไรเพราะเรามีที่สูบซานะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะดักยิงคนเข้าวงในท้ายวงกันนะฮะทุกคนเราจะเป็นสายดันแรงแล้วทุกคนตอนนี้เราแบบดักยิงคนท้ายวงอะไรแบบนี้นะฮะมา สองโอเค ไม่โดน ไม่โดน โอเคสามโอเคหมดน่าจะหมดนะหรือว่าเป็นตัวที่ตายวงเมื่อกี้ก็ไม่รู้นะฮะทุกคนน่าจะใช่แหละทุกคน อืมซ้ำเลยโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปซ้ำอีกคนนึงละกันนะฮะ โอเคซ้ำละโอ้โหวงเจ็บแป๊บนึงขอเก็บของกันโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตายวงซะก่อนทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรามีที่สูบซาโคตรโกงเลยถ้าไม่มีผมน่าจะซีเบงไปแล้วนะเมื่อกี้ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปตรงที่โรงเก็บเครื่องบินหอนาฬิกากันนะฮะทุกคนไปไม่รู้ว่าจะมีใครให้เรายิงหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็เป็นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดแล้วนะทุกคนเห็นสกอร์ผมไหมสิบเอ็ดต่อเท่าแล้วทุกคนไปตรงนี้ก็มีหมวกโอเคก็เอ้ย โอ้โหยิงผมว่ะทุกคนเขายิงผมว่ะ มานายออกมาสิ ออกมา ไม่โดนมานายเออโอ้โห แป๊บนึง โอ้โหล็อกตัวหลังเอาไม่ตาย หนึ่งโอเค ออกมา ไม่ตาย นี่ไงสองโอ้โหโคตรจูบ เอ้าไม่ตายโอเคซ้ำก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวเขาจะซุปกันอีกนะทุกคนเมื่อกี้ยิงไม่ตายทุกคนถ้าเป็นฟิวฟิวหรือว่าฟูดแพ็คเกอร์ก็น่าจะตายไปแล้วนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะนอนเก็บของก่อนทุกคนเราแบบต้องประหยัด save save ของไว้นะฮะโอเคได้วอลมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะฮะเพราะเมื่อกี้เราไม่มีไงโอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งของแล้วก็ ซ้ำแล้วก็ดูของตัวนี้ก่อนมีอะไรบ้างโอ้โห เกลือเลยนะฮะทุกคนไม่มีอะไรเราเก็บเลย มาเดี๋ยวเราจะรอคนที่เรายิงหัวเมื่อกี้ออกมาก่อนแล้วเราก็จะจัดการเขากันโอ้โหมีคนเสียชีวิตไปสองคนว่ะทุกคน โอ้โหเขาน่าจะบวกกับคนอื่นอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะดักรอตรงริมหาดทรายตรงนี้ละกันนะฮะ โอเค มาออกมา ออกมาเพื่อน ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอกนายเข้าวงไปเลยเราเช็คแล้วนาย
แล้วนี่คือใครตะไบหรอหรือกรรไกร
ไม่โดน ไม่โดนโอ้โหตั้งไอวอลด้วยว่ะทุกคน ไม่ตายโอ้โหไอวอลแบบปืนกัสวอลว่ะ นี่ไงโอเค เหลืออยู่สามคนแล้วนะทุกคนนี่ไงปืนกัสวอลทุกคนเราเก็บปืนกัสวอลมาแล้วนะฮะเผื่อเราได้ใช้แบบเพื่อนเมื่อกี้บ้างไงแบบกระโดดมาซัดเท่เลยแต่สุดท้ายก็ โดนยิงหัวตายนั่นเองนะทุกคนโอเคเหลืออยู่สี่คนสุดท้ายละไม่ใช่สี่สามถ้าไม่นับเรานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงที่โรงเก็บเครื่องบินกันนะฮะทุกคน นั่นไงโหอยู่ตรงนั่นไงทุกคนมันนั่นไงอยู่นั่นไงทุกคนคุณเสียงแบบนี้กันเลย <laughs> มันอยู่นั่นไงโอเคเดี๋ยวเราจะไปยิงมันกันนะฮะเพราะมันอยู่ตรงนั่นเองนะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะใช้วิชาย่องเบาจากสเต็ปอาจารย์กงนะฮะทุกคนกงลงนะฮะ โหนั่นไงทุกคน หนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปซาร์ดเขากันเลยนะฮะเขาน่าจะกำลังซุปเพื่อนและกำลังแบบ โอเคนี่ไงทุกคน หนึ่ง ไม่โดน โหแป๊บหนึ่งนะ โอเคเอ้า เขาชุบเพื่อนไม่เสร็จแล้วทุกคนก็ได้มาสิบเจ็ดคิวนะฮะทุกคนสำหรับการแต่งชุดปาโตมาลงแรงแบบชิวๆแล้วก็ได้ช็อตเฉยนะฮะทุกคน ก็เอาไปประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับคลิปการแต่งชุดแบบปาตรงปาโตมาหาไฮไลท์นะฮะก็ได้มา สองสามช็อตแบบเออเออนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะฮะแต่ถ้าทุกคนได้ดูก็คือได้ลงแหละทุกคนโอเคไหมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะฮะใครที่อยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกนะฮะก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะและที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าจะให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเนะ่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ